เบส
ต่ำว่า นี่เป็นลาแล้วไง
อ๋อตัวที่สามหมายถึงว่า
เออ
ตัวที่สามของการเรียงคิดว่านิ้วที่สาม
ลาลาไม่ใช่
ก็งง
ตัวที่สามเลย
ครับ
ไม่ใช่อันนี้ รอนี้
ลา ตัวนี้ลา
ไม่ใช่
ลา
ข้างบนก่อนนะคะ
ลาไปทีละอันนะ ลา
ดีอ่ะคราวนี้มองหน้ากันนะคะ
ในกลุ่มหรือไง
ในกลุ่มคือในเอาทุกเสียงแบบมองหน้ากันว่า ขอให้มันยาวที่สุดอะ ใครจะหมดเนี่ยก็สะกิดกันเนี่ย
อ๋อสลับกันหายใจ
ในกลุ่มแล้วกันว่าไม่ให้เสียงขาด
ให้เสียงมันต่อกันโอเคเอามองกัน
เราต้องการเอาเบาเอาเบาพอได้ยิน
มองหน้าในกลุ่มตัวเอง ใครจะหายใจก็ ขอฉันนะอะไรเงี้ยก็เลยก็ต้องลาก
งงไหมคะลูก ลากให้ยาวที่สุดใครเหมือนจะหมดก็สะกิด <laughs> ใครไหวนะ อ่ะเสียงเดิมนะคะลูกข้างบนก่อน นี่ใช่ไหม
ใครจะหายใจ แล้วก็รีบขึ้นแล้วก็รีบหายร้องต่อ ดีดีสะสมสัญญาให้เพื่อน
อันนู้นหมดแล้ว
แตะมือส่งกันไปเลย
อันนี้ได้เปรียบ
แหละ
ย้ายไปอยู่โน้น
ไปกันว่าห้ามหยุดทุกคนต้องมีคนคนนึงต้องยังร้องต่อ
อารับเพื่อนไปอีกคนนึง
เลี้ยงเสียงไว้
โอ้ น้ำมืดน้ำมืด
ก็สะกิดแล้วดูคนอื่นด้วยนะคะ เพราะนี้มันเป็นคอร์ดรวมใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนแบบไม่ไหวแล้วไอ้คนที่ยังเหลือก็ให้หมดไปด้วยกัน
ร้องด้วยกันนั่นแหละ
อย่าเกินงงไหมเอ่ย
ก็
อ่ะฟังอีกทีนะคะคือว่า ค่ะคือว่า มันมี4ตัวใช่ไหมคะโน้ต เราต้องการยาวเท่ากันทุกคนคือในคอร์ดไปด้วยกันหมด ใช่ไหมคราวนี้แต่ในระหว่างทีมอาจจะมีใครหมดก่อนก็ผัดกันสะกิดในเสียงเดียวกันก่อนเอ้ยจะหมดจะหมดแต่คนอื่นยังไม่หมดเลยแต่ถ้ามองหน้าเพื่อนกันทุกกลุ่มแล้วเหมือนจะหมดจะหมดกันไม่ไหวแล้วก็ให้มันจบไปพร้อมกัน ยากหน่อยนะสนุก อ้าว
คนที่ร้องตัวที่สามนี้ก็คือต้องไปดู
ต้องดูคนอื่นด้วยเอามายืนตรงนี้จะได้เห็นกัน
แคนนอนกันไปเรื่อยๆก็จะ
ส่งซิกกันนะ มันเหมือนแบบว่าบางทีเพื่อนไม่ไหวก็ต้องช่วยเพื่อน เวลาร้องหมู่อะค่ะหรือเวลาแบบเพื่อนจะหมดแล้วเรายังเหลือก็อย่าไปทำเกินเพราะมันจะดูไม่ดี
ร้องเพลงหมู
เวลาร้องคอรัสอะมันต้องไปพร้อมกันหมดอ้าว ตัวเบส
เปลี่ยนเสียง
อ๋อ ยัง ดูกันไว้นะดูหน้ากันไว้ เพื่อนจะไม่ไหวแล้วหันมาดูหน่อยแล้ว
ไปละ ต่อได้ลูกวนไม่ได้ลูก ช่วยต่อเสียงกันลูกไป
เอาไม่ไหวแล้ว
หายใจกันทางผิวหนังพวกนี้
แค่เหลือแม็กคนเดียวใช่ไหมลูก
ไม่ไหวแล้วดูด้วย
conductor
ไม่ไหวแล้วแม็กให้สัญญาณเองเลย
ช่วยหน่อยเรื่องสองคนนี้
งั้นแสดงว่าคนอื่นน่ะในกลุ่มเดียวกันก็ต้องมองเสียงอื่นเสียงเดียวกันสะกิดกันได้ไม่เป็นไร อ้าวอันนี้ยืนเรียงกันนะคะ
อันนี้คือทั้งหมดคือหนึ่งในหนึ่งลมหายใจเดียวใช่ไหม
หนึ่งลมหายใจเดียวค่ะ คุณแก้วอาบน้ำนะว่าได้ยาวเท่าไหร่ <laughs> ทรมานเด็กชอบ <laughs> อ้าว ฟังก่อนนะยังไม่ต้องร้อง ฟังแล้วนึกในใจ ยังไม่ร้องร้องในใจ ทำได้นะพร้อมกัน one two three พร้อมกันเลย ดูกันนะ นะแต่เราก็ต้องมีคนนำใช่ป่ะ
โอ้ใช่ได้
Conductor
สลับเสียงดีไหมคะ เบสย้ายไปเป็น พี่เป็นอะไร
เสียงสาม
Third สาม
เป็น 5 3 1 3 5 7
ของเราเป็นหนึ่ง
ค่ะ
งั้นเราต้องเป็นหนึ่ง
เซเว่นค่ะ
เออ
เบสอยู่ไหนคะ
ที่เดิมก็ได้
เบส
นี่แบร์
3
ห้าครับ
ย้ายมา5ดีกว่า5 7นะ เอาฟังเรานึกในใจเบส3ร้องในใจก่อนร้องในใจก่อนเพราะเดี๋ยวออกเสียงพร้อมกันต้องจำโน้ตใครโน้ตมันไงเดี๋ยวพอไปร้องตอนวีคไมเคิลละกระจายเลยคราวนี้ ต้องจำโน้ตตัวเอง อ้าวเบส ร้องในใจ5เฮ้ยเล่นผิด sorry อีกทีเบส พร้อม one two three คนนักหลายคน
หน้าตาตอนกำลังจะกำนี่คือแบบหน้าติดแล้ว
ยากเปล่า จริงเหรอไม่ยาก
มันเข้ามาแล้วมันก็ อย่างเงี้ย
อีกทีสุดท้าย เบส โหเพี้ยนมากเลย อาวิฟ ที่สำคัญคือต้องหัดร้องในใจนึกเสียงเองให้ได้เพราะเวลาขึ้นเวที มันมาตอนเราแสดงแล้วต้องนึกเสียงเองนึกเสียงในใจไป ใจดังมากเลยลูก เบสตัวที่3ตัวที่5ตัวที่7
เราลาสามไม่ไปห้า
อ้าวพร้อมนะทำได้ไหม หาเสียงตัวเอง
ตั้งใจมากตั้งใจมากยิ้มยิ้มยิ้มอย่าเครียดอย่าเครียด
อ้าว
เรารักไก่ตลอด
จำได้ไหมคะ
หน้ามืด
เอานะทีนะ one two three พร้อมกัน โอ้แม่นมากเลย ได้ไหมใครเล่นเปียโนเป็นนะหลังจากคอนเสิร์ต week นี้ก็กดกันเล่นๆ
แต่ต้องเป็น major seven
มันมี major มี minor ค่ะ หัดฟังไว้ก่อนจะได้แบบแยกเสียงไง ใช่ไหมเพราะเราหูดีแต่พอร้องพร้อมกันอาจจะยังไม่ชินก็ทำไว้หน่อยเดี๋ยวคุณครูจะเหนื่อยกัน <laughs> ตอนร้อง นะคะพอแล้วเนาะ ความขำๆอ้าวแสดง
มันมีกติกา
เรามีกติกาใหม่เราปรึกษากันแล้วว่า เราก็จะร้องทั้งเพลงแหละแต่ ครึ่งของเพลงให้ร้องในใจ คือถือไมค์เหมือนจะร้องแต่ไม่ต้องออกเสียง
ต้องเต้นไหมคะ
ร้องแต่เต้นก็เต้นคือร้องจริงๆแต่ไม่ได้เปล่งเสียงคือร้องในใจอ่ะร้องในใจดังๆอ่ะ แล้วคอรัสสุดท้าย
ต้องขยับปากก่อนปะขยับเนาะแต่ไม่ให้เสียงออกมาเหมือนลิปซิงค์
ค่อย ก็ได้ lip sync ตัวเองแล้วขอให้ออกเสียงตอนคอรัสสุดท้าย เราอยากจะดูว่าอารมณ์มันต่อเนื่องไหม
แรงต้องส่งมานี่ด้วยนะแรงต้องส่งมาด้วยนะ
แสดงเหมือนปกติอะแต่แบบ
ละครใบ้ละครใบ้
สุดท้ายแล้วค่อยมาสุดท้าย
ละครใบ้
งงไหมคะ
ไม่งงค่ะ
โอเค เราเลิกเลยดีกว่า